บ้านโบวี่รีวิววันนี้นะคะ จะพามาอัปเดตผลิตภัณฑ์ล้ำๆของแบรนด์ Kohler กันที่โครงการเศรษฐศิริดอนเมืองของแสนสิริค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเป็นโครงการบ้านเดี่ยวระดับ luxury นะคะ ราคา 20 ถึง 40 ล้านบาทนะคะ โดยที่การออกแบบเนี่ยเป็นสไตล์จอร์เจียนค่ะ ซึ่งเป็นรูปแบบของสถาปัตยกรรมที่พัฒนาขึ้นมาในช่วง British Georgian อันรุ่งเรืองที่ประเทศอังกฤษนะคะ และรูปแบบสถาปัตยกรรมนี้นะคะ ก็ได้รับความนิยมแพร่ขยายไปสู่ประเทศอเมริกาด้วยค่ะ สถานที่สำคัญหลาย ๆ ที่ในอเมริกาก็เป็นสถาปัตยกรรมรูปแบบนี้ค่ะ จุดเด่นของสถาปัตยกรรมแนวนี้นะคะก็คือเป็นสถาปัตยกรรมแนวคลาสสิกหรูหราที่มีความเป็น symmetry ค่ะ มีความสมมาตรสองฝั่งซ้ายขวาของอาคารเนี่ยจะมีความเท่ากันแล้วก็หน้าตาเหมือนกัน แม้กระทั่งสวนนะคะ ก็ยังสมมาตรแบบนี้เลยค่ะ ตัวอาคารเนี่ยจะมีหน้าต่างของห้องใต้หลังคา ส่วนหน้าต่างของบ้านเนี่ยจะมีเส้นเป็นตารางที่เรียกว่าหน้าต่างแบบชัตเตอร์ค่ะ ความคลาสสิกทั้งหมดนี้นะคะ เป็นแรงบันดาลใจที่เศรษฐศิริดอนเมืองนำมาสะท้อนผ่านดีไซน์ของบ้าน และก็คลับเฮาส์เพื่อให้เป็นความหรูหราที่อยู่เหนือยุคสมัยแล้วก็กาลเวลาค่ะ บ้านที่โบจะพามาดูในคลิปนี้นะคะ คือแบบนี้เลยค่ะ ชื่อแบบว่า m e s v i e w นะคะ เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้น พื้นที่ใช้สอย 383 ตารางเมตรนะคะ มีทั้งหมดตั้ง 5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำ จอดรถได้ 3 คันค่ะ ซึ่งบ้านแบบนี้เนี่ยแหละค่ะที่เขาได้ co กับทาง Kohler นะคะ มาจัดแสดงเป็นห้องน้ำตัวอย่างนะคะ ที่จะโชว์ผลิตภัณฑ์ระดับพรีเมียมของ Kohler ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน จุดเด่นของบ้านหลังนี้นะคะ ก็คือพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็จะเจอห้องโถงที่เป็น double volume สูงแบบนี้เลยนะคะ ก็คือสูงแต่ชั้นล่างเนี่ยขึ้นไปจนถึงชั้น 2 เลยค่ะ แล้วก็มีนี่ค่ะเป็นกระจกที่เป็นซุ้ม arch โค้งแบบนี้นะคะ ที่ใหญ่แบบใหญ่มากๆอลังการมากๆเลยค่ะ ส่วนโซนแรกที่เราจะเจอในบ้านเลยนะคะ ก็คือโซนนี้ค่ะ โดยปกติเนี่ยจะใช้จัดเป็นห้องรับแขกมานั่งคุยกันตรงนี้ได้ค่ะ หรืออาจจะคุยงานคุยธุระตรงนี้ได้นะคะ เข้ามาด้านในตรงนี้ค่ะถึงจะเป็นโซน living room ที่อยู่อาศัยกันในครอบครัวนะคะ ก็จะมีตรงห้องนั่งเล่นตรงนี้นะคะ นั่งดูทีวีกันตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ถัดมาเลยเนี่ยก็จะเชื่อมต่อนะคะ เป็นโซนทานอาหารนะคะ ซึ่งก็มีขนาดกว้างขวางมากนะคะ แล้วก็สามารถทำเป็น pantry ได้เลยแบบนี้นะคะ ส่วนถัดเข้าไปด้านในก็จะเป็นห้องครัวค่ะ อีกทางด้านหนึ่งของบ้านฝั่งนี้นะคะ จะเป็นห้องนอนชั้นล่างค่ะ ซึ่งก็เหมาะที่จะทำเป็นห้องนอนผู้สูงอายุได้นะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่ทำเป็นห้องนอนก็ได้นะคะ อย่างในบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาก็จัดเป็นห้อง home theater ไว้ให้ดูค่ะ ถือว่าเป็นห้องอเนกประสงค์นะคะ ที่สามารถจะจัดเป็นห้องอะไรก็ได้เลยนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ ขึ้นมาชั้น 2 นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ว่างๆอีกจุดหนึ่งนะคะ ซึ่งเราก็สามารถจัดเป็น Family Area หรือว่าเป็นพื้นที่ออกกำลังกายหรืออะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลยจะกั้นเป็นห้องเพิ่มก็ได้นะคะ ส่วนที่เหลือนะคะก็จะเป็น hallway ทางเดินยาวๆแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งห้องในชั้น 2 เนี่ยนะคะ จะมีทั้งหมด 4 ห้องค่ะ โดยที่ห้องนี้นะคะจะเป็นห้อง Master Bedroom เป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดนะคะ แล้วก็นี่ค่ะที่เหลือเลยอีก 3 ห้องนอนนะคะ ก็จะคือเรียงๆกันไปแบบนี้เลยค่ะ สำหรับห้อง Master Bedroom นี้นะคะ ขนาดเนี่ยก็ค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยค่ะ โดยที่เขาจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 โซนนะคะ โซนแรกที่เห็นนี้เลยนะคะ ก็คือเป็นโซนของห้องนอนนะคะ วางได้ทั้งเตียงนอน วางได้ทั้งโซฟา หรือว่าจะโต๊ะทำงานหรืออื่นๆนะคะ ก็มีพื้นที่เหลือๆตรงนี้ที่วางได้เลยค่ะส่วนโซนที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นโซน walk-in closet ตรงนี้ค่ะ ซึ่งด้านหน้าเนี่ยก็สามารถทำเป็นโต๊ะเครื่องแป้งได้แบบนี้เลยนะคะ เข้ามาด้านในเนี่ยนะคะ ก็มีพื้นที่กว้างขวางพอที่จะสามารถ built in ตู้เสื้อผ้าได้ทั้งสองฝั่งเต็มๆแบบนี้เลยค่ะ โซน closet นี้นะคะ ก็สามารถเดินเชื่อมประตูนี้นะคะ เข้าเป็นห้องน้ำได้เลยค่ะอย่างที่บอกไปนะคะว่าห้องน้ำที่นี่เนี่ยนะคะ co กับทาง Kohler จัดเป็นโชว์รูมแสดงผลิตภัณฑ์พรีเมียมของทาง Kohler ค่ะ ซึ่งต้องบอกก่อนนะคะว่าลูกบ้านที่มาซื้อบ้านโครงการนี้นะคะ จะไม่ได้ผลิตภัณฑ์ในห้องน้ำเป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าต้องการอัปเกรดเป็นแบบนี้เนี่ยทางโครงการเขาก็มีราคาพิเศษให้ด้วยค่ะ สำหรับห้องน้ำ Master Bedroom นี้นะคะ ทาง Kohler เนี่ยเขาก็เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีไซน์เนี่ยมีความคลาสสิกเพื่อให้เข้ากับการออกแบบของโครงการนี้เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ยังเลือกใช้มาเป็นสีทองทั้งหมดทำให้ห้องน้ำเนี่ยดูมีคลาสดูหรูหรามากๆเลยค่ะ สำหรับก๊อกน้ำที่ถูกคัดเลือกมาใช้กับห้องนี้นะคะ ก็คือรุ่น Occasion ค่ะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะ จุดเด่นของเขาเลยคือดีไซน์ค่ะ เพราะว่าได้รับแรงบันดาลใจจากสไตล์คลาสสิกและเสน่ห์ของภาพยนตร์ฮอลลีวูด โดยมีการนำมาตีความใหม่ค่ะ ผ่านการออกแบบสไตล์อเมริกันยุคกลางศตวรรษที่ 20 ทำให้ได้ดีไซน์ที่มีความร่วมสมัยไร้กาลเวลา งามสง่า แล้วก็ประณีตมากค่ะ ต้องบอกว่าก๊อกรุ่นนี้เนี่ยจริงๆมีให้เลือกหลายสีนะคะ แต่ว่าสีที่เลือกมาใช้กับห้องนี้เนี่ยเป็นสีทองเหลืองค่ะ จริงๆเนี่ยวัสดุข้างในก๊อกเนี่ยก็ทำมาจากทองเหลืองนะคะ แต่ว่าเขาก็นำมาเคลือบสีอีกชั้นหนึ่งให้เป็นสีทองเหลืองเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งเป็นกรรมวิธีการเคลือบสีแบบพิเศษของทาง Kohler ค่ะ ถ้าสังเกตดีๆนะคะ สีที่เคลือบเนี่ยมันจะเป็นสีด้านแล้วก็ดูเข้าไปใกล้ๆเนี่ยเราจะเห็นเส้นริ้วแปรงเล็กๆเล็กๆเล็กๆที่ช่วยเพิ่มเสน่ห์ให้กับก๊อกค่ะ ซึ่งการเคลือบเป็นสีทองเหลืองขัดด้านแบบนี้เนี่ยทำให้ดูมีความหรูหรา มีเสน่ห์มีความคลาสสิกมากกว่าการเคลือบที่เป็นแบบสีทองเงาๆค่ะ สำหรับ shower ที่ทาง Kohler เขาเลือกมาเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่า นอกจากดีไซน์ที่ดูโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์แล้วเนี่ย ฟังก์ชันของเขาเนี่ยยังมีความสนุกมากๆเลยทุกคน เดี๋ยวให้ดูเนี่ยมันจะประกอบด้วยตัวนี้นะคะ เป็น rain shower เนาะซึ่งเป็น rain shower ที่มีความกว้างทุกคนเห็นไหมคือเวลาน้ำลงมาเนี่ยมันก็จะครอบคลุมลำตัวเราทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่ามีความกว้าง แล้วก็จะมีตัวนี้เป็นฝักบัวทรงรีนะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะ ตัวที่ยึดผนังทั้ง 3 อันนี้นะคะ คือ body spray ค่ะทุกคน คือเวลาเราอาบน้ำนะ น้ำเนี่ยก็จะพุ่งออกมาตรงเนี้ย นวดตัวเราได้นะคะ ซึ่งรูปแบบของน้ำที่ไหลออกมาเนี่ยจะมีหลากหลายฟังก์ชันให้เลือกมากเลยค่ะ ตัว rain shower เนี่ยนะ สามารถปรับรูปแบบของน้ำได้ 2 แบบนะคะ แบบแรกเลยเนี่ยจะเป็นแบบ Catalyst Technology ค่ะ ก็คือจะลงมาแบบเหมือนฝนนะคะ หยดเป็นเม็ดเหมือนฝน ซึ่งเขาจะมีเทคโนโลยีในการใส่ฟองอากาศเข้าไปในน้ำนะคะทำให้น้ำที่ออกมาเนี่ยเวลาสัมผัสโดนตัวเราเนี่ยจะไม่แรงเกินไป จะมีความนุ่มละมุนในการโดนตัวเรานะคะ ส่วนฟังก์ชันแบบที่ 2 จะเป็นแบบ Deep Massage ค่ะทุกคนเนี่ยออกมาจากตรงจุดนี้เลยที่เป็นสีทองทองเห็นไหมคะ น้ำที่ออกมาเนี่ยเขาจะมีความหมุนเป็นเกลียว ตัวน้ำหมุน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 เป็นเกลียวใช่ไหมแล้วสายน้ำมันก็ยังจะมีการสลับไปสลับมาสลับไปสลับมาอีกค่ะทำให้ Deep Massage เลยค่ะ ก็คือนวดค่ะ คือเวลาโดนผิวเราเนี่ยก็จะรู้สึกเหมือนแบบ เรากำลังได้รับการแบบว่านวดอยู่นะคะ ซึ่งเวลาเปิดเนี่ยเราเลือกได้ เราจะเปิดแบบใดแบบหนึ่งก็ได้ หรือว่าเราจะเปิดทั้ง2ฟังก์ชันพร้อมๆกันไปเลยก็ได้ค่ะ เพิ่มความผ่อนคลายในการอาบน้ำนะคะ ส่วนอันนี้ค่ะตัว body spray นี้นะคะ น้ำที่ออกมาเนี่ยจะเป็นในรูปแบบ Deep Massage ทั้งหมดเลยค่ะทั้ง 3 อันนะคะ น้ำที่พุ่งออกมาเนี่ยเขาก็จะมีการสลับสลับสลับแล้วก็หมุนเป็นเกลียวนะคะ เวลาเรายืนอาบเนี่ยก็ นวดไป นวดหลังไป นวดหลังไปเพิ่มความผ่อนคลายนะคะ ส่วนตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะสามารถเลือกน้ำได้ทั้งหมด 3 ฟังก์ชันเลยนะคะ นี่จะมีปุ่มกดเลือกตรงนี้ก็ได้นะคะ เป็น 3 ฟังก์ชันเลยก็คือจะมีทั้งแบบ Catalyst นะคะ แล้วก็ทั้งแบบตัว Deep Massage นะคะ แล้วก็ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยที่ตัวอื่นไม่มีเนี่ยก็คือเป็นแบบ Cloud ค่ะ Cloud เนี่ยเขาจะพุ่งมาเหมือนเป็นแบบเหมือนเป็นละอองน้ำอะค่ะ เหมือนเราสัมผัสเราแบบนุ่มละมุนนุ่มฟูนุ่มๆฟูๆอะประมาณนั้นอะเป็นละอองน้ำนะคะ ซึ่งเราก็สามารถเลือกได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกคนจริงๆแล้วว่าในการอาบน้ำหนึ่งครั้งอะเราสามารถเลือกเปิดทุกฟังก์ชันพร้อมกันได้หมดเลย ทั้ง rain shower ทั้ง body spray ทั้งฝักบัวทรงรีเนี่ย เปิดพร้อมกันได้หมดเลยค่ะ คิดดูสิ มันจะแบบมีความสบายขนาดไหน โอ้โห นวดแบบนุ่มละมุนไปหมดทั้งตัวเลยนะคะ และที่ว้าวไปกว่านั้นค่ะ การที่เราอยากจะควบคุมว่า เอ๊ะ วันนี้เราอยากให้เฉพาะน้ำตรงนี้ไหลออกมา มีแค่ตรงนี้ไม่เอาอันนี้ วันพรุ่งนี้เราอยากเอาอันนี้ เอาอันนี้ไม่เอาอันนั้น เราสามารถควบคุมได้ง่ายๆจากจุดเดียวเลย นั่นก็คืออันนี้ค่ะ Valve Control ระบบดิจิตอลรุ่น Anthem ค่ะ ซึ่งเขาเนี่ยเป็นแบบหน้าจอระบบสัมผัสด้วยนะคะ สังเกตว่าตัวหน้าจอของเขาเนี่ยจะมีความด้าน เขาจะไม่เงานะ เพราะว่าเวลาเราดูตัวอักษรหรือตัวเลขที่หน้าจอเนี่ย เราจะได้มองเห็นง่าย มันไม่สะท้อนแสงค่ะทุกคน ซึ่งวาล์วตัวนี้เนี่ยนะคะ สามารถควบคุมอุณหภูมิน้ำก็ได้นะ เราจะเลือกน้ำร้อนน้ำเย็นอุณหภูมิกี่องศา เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยก็สามารถควบคุมได้อย่างแม่นยำ และสามารถปรับได้ถึง 5 ภาษาค่ะ และเขาก็บอกว่าติดตั้งง่ายด้วยค่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่โบไม่คิดว่า Kohler เนี่ยจะทำให้เข้ากับห้องน้ำนี้ได้นะคะ นั่นก็คือสุขภัณฑ์อัจฉริยะชิ้นนี้ค่ะ รุ่นนี้นะคะคือรุ่นแอร์ค่ะ แล้วสังเกตไหมคะทุกคนขอบข้างๆเขาค่ะ จะเป็นขอบสีทองค่ะ อันนี้เป็นสี Sunrise Gold นะคะ ซึ่งทำให้สุขภัณฑ์เนี้ยเข้ากับห้องนี้ทั้งหมดเลยค่ะ เพราะว่ามันมีความเป็นสีทองนี่ออกไหมมันก็เข้ากันเนาะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะเขาเป็นระบบอัตโนมัติค่ะ แค่เดินผ่านแป๊บเดียวนี่เขาก็เปิดเองเลยนะคะ จุดเด่นของรุ่นนี้นะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยเขามีเครื่องกรองน้ำอยู่ด้านในนี้ค่ะ โดยจะกรองน้ำที่จะออกมาตรงก้านฉีดชำระค่ะทุกคน จะกรองพวกคลอรีนโลหะหนักนะคะ เพื่อสุขอนามัยที่ดีค่ะ นอกจากนั้นเนี่ยนะคะไอตัวก้านฉีดชำระเนี่ยพอเราใช้เสร็จแล้วเนี่ยเขาจะมีระบบทำความสะอาดตัวเองโดยอัตโนมัติค่ะ ซึ่งน้ำที่ปล่อยออกมาเนี่ยเป็น electrolyzed water ค่ะ คือจะมาช่วยในการชำระพวกแบคทีเรียที่อยู่ตรงก้านฉีดชำระค่ะ ตัวก้านฉีดชำระเองเนี่ยก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด 3 ระบบนะคะ แบบแรกคือเป็นระบบฉีดชำระด้านหน้าสำหรับสุภาพสตรีค่ะ ซึ่งแบบนี้นะคะ เขาจะผสมฟองอากาศเข้าไปในน้ำด้วยนะคะทำให้เวลาปล่อยสายน้ำออกมาเนี่ยจะมีความนุ่มนวลอ่อนละมุนค่ะ แบบที่2นะคะจะเป็นระบบฉีดชำระด้านหลังนะคะ โดยเขาจะใช้ระบบสายน้ำที่เป็นแบบเกลียวค่ะ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการทำความสะอาดได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แบบที่3เนี่ยจะเป็นแบบนวดค่ะทุกคน คือเขาจะปล่อยน้ำแบบแรงบ้างเบาบ้างสลับกันไปสลับกันมานะคะทำให้เหมือนเป็นแบบระบบมัสซาจช่วยเพิ่มความผ่อนคลายมากขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ ตัวฝารองนั่งของเขาเนี่ยยังเป็นดีไซน์แบบพิเศษอีกด้วยนะคะ เป็นดีไซน์แบบ French Curve นะคะ ก็คือจะมีความกว้างขวางเป็นพิเศษนั่งสบายมากขึ้นนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีป้องกันการเกิดแบคทีเรียด้วยค่ะ และเขาก็ยังมีรีโมทคอนโทรลนะคะ ที่สามารถควบคุมทุกการใช้งานได้จากในจอนี้เลยค่ะ แค่ใช้ปลายนิ้วสัมผัสเนี่ยนะคะ ขนาดกระทัดรัดจับง่ายแล้วก็ยกไปวางตรงไหนก็ได้ค่ะ ออกจากห้อง Master Bedroom นะคะ เดินมาตาม hallway ตรงนี้เนี่ย เราก็จะเจอกับห้องนอนอีกห้องหนึ่งตรงนี้ค่ะ จริงๆแล้วเป็นห้องนอนนะคะ แต่ว่าทางโครงการเนี่ยเขาก็ตกแต่งบ้านตัวอย่างมาให้ดูนะคะ เป็นลักษณะห้องทำงานนะคะ หรือห้องอเนกประสงค์นะคะ ซึ่งขนาดห้องเนี่ยก็ค่อนข้างกว้างประมาณนึงเลยนะคะ แล้วก็ยังมีห้องน้ำในตัวตรงนี้ด้วยค่ะ ข้างๆกันนะคะ เราก็จะเจออีกห้องนึงนะคะ ซึ่งห้องนี้นะคะ ทางโครงการตกแต่งมาให้ดูเป็นห้องนอนของลูกชายค่ะ สีสันสดใสแบบนี้เลยนะคะ ขนาดห้องก็ใกล้เคียงกันกับห้องเมื่อสักครู่นี้ที่ไปนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งห้องน้ำนี้นะคะ ก็มีผลิตภัณฑ์ของ Kohler มาจัดแสดงโชว์ไว้เช่นกันนะคะ ว้าวไม่แพ้กันเลยค่ะ และไฮไลท์ของห้องน้ำห้องนี้นะคะ ก็คือสิ่งนี้เลยค่ะ เป็นฝักบัวที่ฟังเพลงได้ค่ะ ทุกคนดูสิ มีลำโพงด้วยนะคะ อันนี้นะคะเป็นฝักบัวที่ชื่อว่ารุ่น Moxie นะคะ ซึ่งเราสามารถเปิดโทรศัพท์มือถือนะคะบลูทูธเชื่อมต่อเปิดเพลงฟังได้เลยค่ะ หรือว่ารับโทรศัพท์ก็ยังได้นะ เดี๋ยวโบลองเปิดเพลงให้ดูนะ เชื่อมต่อบลูทูธแล้วเปิดเพลงเลย
Live your life within the moment.
แค่ test ยังรู้สึกสนุกเลยอะสมกับสโลแกนของเขานะคะ สุดสนุกอาบความสุขด้วยเสียงเพลงค่ะ <laughs> เดี๋ยวโบขอปิดก่อนนะ เดี๋ยวจะฟังโบพูดไม่รู้เรื่อง ซึ่งฝักบัวนี้นะคะเขาใช้ลำโพงของแบรนด์ Harman Kardon ค่ะ เขาจะมีฟังก์ชันในการปรับเสียงให้เองอัตโนมัติให้เข้ากับพื้นที่นะ คือห้องน้ำแต่ละที่ใหญ่เล็กไม่เท่ากันกล้องมากกล้องน้อยไม่เท่ากันเนี่ยเขาก็จะมีการแบบว่าปรับเสียงอะไรให้เข้ากับพื้นที่ หรือว่าถ้าเกิดแบบมีเสียงรบกวนอะไรอย่างอื่นอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะปรับโดยอัตโนมัติเลยนะคะ แล้วก็ไอตัวฝักบัวเนี้ยต้องบอกว่าเราถอดออกมาได้นะ เหมือนปกติเลยเวลาฝักบัวที่เราอาบน้ำเนาะเนี่ยเขาก็จะแบบมีน้ำกระจายออกมาทุกๆทิศทางเลยนะคะ ตัวลำโพงนี้เนี่ยก็สามารถถอดออกมาได้เช่นกันค่ะทุกคนเนี่ยจะเอามาวางตรงไหนก็ได้นะ หรือว่าพอเราอาบน้ำเสร็จใช่ไหมเราจะไปแปรงฟันต่อเนาะเราก็หยิบออกมาเพื่อความต่อเนื่องในการฟังเพลงนะคะ ฟังเพลงไปแปรงฟันไปก็ได้ค่ะทุกคน ซึ่งลำโพงอันนี้นะคะ สามารถกันน้ำได้นะคะ ได้มาตรฐานกันน้ำระดับ IPX7 นะคะ ก็คือสามารถกันน้ำได้ลึกประมาณ 90 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็สามารถเปิดฟังเพลงได้นานถึงประมาณ 9 ชั่วโมงเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าแบตหมดเนี่ยก็สามารถไปชาร์จแบตเพิ่มได้ค่ะ เจ๋งไหมอะทุกคน มาดูสุขภัณฑ์กันบ้างนะคะสำหรับโถสุขภัณฑ์ในห้องนี้เนี่ยใช้เป็นรุ่น Modern Life ค่ะ ซึ่งเป็นสุขภัณฑ์แบบ 2 ชิ้นนะคะ มีดีไซน์ที่ modern เรียบหรูนะคะ แล้วก็ปุ่มกดตรงนี้เนี่ยมีขนาดใหญ่ทำให้กดง่ายค่ะ ซึ่งเมื่อกดปุ่มไปแล้วเนี่ยนะคะ จะเป็นระบบชำระล้างแบบ Kohler Revolution 360 ค่ะ คือจะเป็นระบบน้ำเนี่ยหมุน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 แบบแรงแล้วก็ทรงพลัง 360 องศาเลยนะคะทำให้เกิดการชำระล้างที่หนักเร็วแล้วก็หมดจดค่ะ อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะคะก็คือว่าเนี่ยเปิดเข้ามาตรงนี้นะคะ เขามีดีไซน์ตรงนี้เป็นแบบไร้ขอบค่ะ ต้องบอกว่าสุขภัณฑ์โดยปกติทั่วไปอ่ะมันจะมีขอบเนี่ยเป็นร่องแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะ รอบๆแบบนี้ทั้งหมดเนี่ยคือจะเป็นร่องเข้าไปแบบนี้เลย ซึ่งผลก็คือมันทำให้ทำความสะอาดอะตรงร่องข้างในยาก แต่รุ่นนี้เนี่ยรอบๆตรงนี้ทั้งหมดไม่มีร่องเลยค่ะทำให้ทำความสะอาดง่าย นอกจากนี้นะคะ ผิวตรงนี้ทั้งหมดของเขาเนี่ยยังมีการเคลือบ Kohler Clean Coat ซึ่งก็คือเป็นการเคลือบให้เหมือนผิวเนี่ยมันมีความลื่นนะคะ คือเวลาเรากดน้ำลงไปแล้วเนี่ยน้ำมันไหลลงไปได้ง่ายทำให้น้ำอ่ะมันไม่มาเกาะตัวเกิดเป็นคราบง่ายค่ะทุกคน สำหรับใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ของ Kohler นะคะ สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ Facebook KohlerThailand นะคะ หรือว่าเว็บไซต์ kohler.co.th จะโทรเข้าไปก็ได้ที่เบอร์นี้เลยค่ะ และสำหรับใครที่อยากช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ โบก็มีลิงก์ด้วย เดี๋ยวโบใส่ลิงก์ไว้ให้ที่คอมเมนต์แรกนะคะ ออกจากห้องนอนนี้นะคะก็จะเป็นห้องนอนห้องสุดท้ายนะคะ ก็คือเป็นห้องนอนเล็กอีกห้องนึงนั่นแหละนะคะ ซึ่งทางโครงการเนี่ยตกแต่งไว้ให้เป็นสไตล์แบบห้องนอนของลูกสาวนะคะ ห้องนี้เนี่ยก็จะมีความหวานหวานมุ้งมิงมุ้งมิงนะคะ ซึ่งขนาดห้องเนี่ยก็ใหญ่ใกล้เคียงพอๆกับห้องนอนเล็กห้องอื่นๆเลยค่ะ และสำหรับห้องน้ำในห้องนี้ค่ะทุกคน เขาก็ใช้ฝักบัวอาบน้ำพร้อมกับลำโพงรุ่น Moxi เหมือนกับห้องเมื่อกี้นี้เลยค่ะ แต่ว่าเป็นสีขาวค่ะทุกคนนี่ คือรุ่นนี้นะคะจะมี2สีนะมีสีดำกับขาว ดังนั้นแล้วเนี่ยเราสามารถเลือกใช้สีที่มันเข้ากับสไตล์การตกแต่งของห้องได้ค่ะ สำหรับทำเลที่ตั้งของโครงการเศรษฐศิริดอนเมืองเนี่ยนะคะ ถือได้ว่า ตั้งอยู่ตรงข้ามกับสนามบินดอนเมืองเลยค่ะ แล้วก็ใกล้สถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงด้วยนะคะ คือสถานีดอนเมือง ใกล้เพียงแค่ 700 เมตรเท่านั้นเองค่ะทุกคนสำหรับคนที่ขับรถนะคะ ที่นี่เนี่ยก็ยังใกล้จุดขึ้นลงทางด่วนอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ใกล้ๆนี้เนี่ยก็ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกอีกมากมายเลยนะคะ ทางเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ มีโรงพยาบาลวิภาวดีอยู่แถวนี้นะคะ แล้วก็ยังมีโรงเรียนนานาชาติฮาโร่ด้วยค่ะ อันนี้ถือว่าค่อนข้างใกล้มากๆเลยจริงๆค่ะ และตัวโครงการเองนะคะ ก็มีพื้นที่ส่วนกลางที่ครบครันค่ะ ทั้งคลับเฮาส์สระว่ายน้ำ ฟิตเนส ห้องประชุม สวน แล้วก็มี kids room ด้วยค่ะ สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาชมบ้านตัวอย่างของโครงการเศรษฐศิริดอนเมืองนะคะ ก็สามารถติดต่อตาม contact ที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยค่ะ และสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับบ้านนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้โบกดติดตามโบด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย